ถามว่าการพอร์ตแตกอะเป็นเรื่อง แปลกไหม คือมันไม่แปลกค่ะ แต่ว่าถ้าเราแตกบ่อยๆอะคือมันไม่ปกติ มันไม่ปกติ แล้วถ้าเราจะมาเป็น trader ไม่ว่าจะเป็นพาร์ทไทม์หรือจะเป็น full time มายก็ยังมองว่าเราควรจะได้รับการพัฒนาตัวเองหรือควรจะมีการพัฒนาตัวเอง ในทุกๆวันถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็น full time ก็ตาม เราก็ควรจะได้อะไรที่มากกว่ากำไรในตลาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทางด้านจิตใจหรือว่าได้เห็นมุมมอง ในหลาย ๆ อย่างที่มันตกผลึกแล้วมันเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ทำให้เรายอมคนเป็นมากขึ้นทำให้เราเข้าใจสถานการณ์มากขึ้นทำให้เรามีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น ๆ ได้มากขึ้นทำให้เราเข้าใจในความไม่แน่นอนของ ธรรมชาติการเป็นมนุษย์ได้มากขึ้นนะคะเนาะอันเนี้ยคือมันมันมันเป็นสิ่งที่เราจะได้ตกผลึกซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะใช้เวลาหรือว่าใช้ต้นทุนในการตกผลึกแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับว่าโดยพื้นฐานของเราต้นทุนนิสัยเดิมของเราเนี่ยเป็นคนยังไง เป็นคนใจร้อน หรือ เป็นคนดื้อมากแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนดื้อมากๆ ไม่ยอมฟัง ไม่ยอมเชื่อ จะสู้อย่างเดียว จะรั้นอย่างเดียว ก็อาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อย เพราะว่าคุณก็ต้องอาจจะเจอ เหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์ที่แบบมันเตือนให้คุณรู้ว่า เออ ต้องหยุดได้แล้วนะ ต้องฟังได้แล้วนะ ต้อง ต้องเชื่อแล้วนะ แบบเพื่อให้รู้ว่าทำยังไงมันถึงจะอยู่รอดในตลาดนี้ได้ นะคะ ประมาณนี้เนาะ